สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจัดไปห้าตัวนะครับผม นะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ต้องบอกว่าอาทิตย์นี้แบบ เพื่อนๆขอเข้ามากันแบบอย่างอย่างหนักหน่วงมากๆเลยครับ <laughs> นะ มาขอมาแล้วก็จัดให้นะครับผมคือก็จะเห็นได้ว่า BJC เนี่ยนะครับผมนะคลิปนี้ตัวนี้เป็น part แรกนะที่เราดูกันนะครับผม อืม ก็จะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับเส้น trend line ที่ผมตีอัดลงมาเนี่ย นี่ก็คืออ่า รันเวย์ที่เขา sideway down นะครับผม อืมผมจะแบ่งออกเป็นสามโซนก็คือโซนหนึ่งโซนสองแล้วก็โซนสาม BJC ราคาที่เขาอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือโซนสองก็คือโซนนี้ดูตรงเมาส์ผมนะ นะ สิ่งที่เขาต้องทำก็คือภารกิจของเขาก็คือขึ้นไปโซนสามนะครับ อ่ะซูมเข้ามาทีนี้ ซูมเข้ามา โซนสามนะครับผมก็จะอยู่แถวๆบนราคายี่สิบหกบาท ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบนะครับแล้วก็ยี่สิบแปดบาทนะ BJC นะครับผมต้องขึ้นไป บริเวณนี้ให้ได้แนวต้านสามแนวที่ผมทิ้งไว้เนี่ยให้ได้นะครับผมเพื่อที่จะลุ้นกลับตัวก็คือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยกำลังจะไหลลงมา support นะครับ อืม ผมมองว่าเขาน่าจะมีแรงส่งนะ เพราะว่า ตรงนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ใน Time Frame Day ก็ตัดเส้น Signal เนาะ อ่า RSI เนี่ย ก็ยก low ทำ Bullish Divergence นะครับราคานี่ย่อลงมา RSI ยก low นะครับ สัญญาณแรกเนี่ยมาแล้วนะครับผมนะ ก็เหลือแค่ขึ้นหนึ่งย่อสองยกสามไปนะ ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราแบ่งโซนออกมาอย่างนี้นะครับผม เขาต้องขึ้นไปอยู่ในโซนที่สามเนี่ยให้มันได้ก็คืออยู่บนยี่สิบหกบาทอยู่บนยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบแล้วก็อยู่บนยี่สิบแปดบาท นะ ถ้าขึ้นมายืนยี่สิบแปดบาทเนี่ยเขาจะทะลุเส้น trend line ที่ sideway down มาอย่างยาวนานอย่างที่ผมเคยถอยกราฟออกไปให้ดูนั่นแหละนะครับแล้วก็รอกลับตัว เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยน่าจะไหลลงมา support พอดีนะครับสวยเลยนะ BJC นะถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็สัญญาณแรก Bullish Divergence นี่มาแล้วนะครับ ก็ขึ้นไปอยู่บน ยี่สิบหก บาทให้ได้สักก่อนในอาทิตย์หน้าเนาะ ยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบแปด บาทนะครับ ค่อยตามมาตามลำดับนะครับผม ส่วนคนที่อยากเข้าไปเล่นสั้นนะครับผม ราคานี้เข้าได้นะครับ ก็จุดตัดขาดทุน ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบ ตังค์นะครับ เอาแบบ safe ๆนะ หรือใครแบบยื้อได้นะครับ ยอมรับความเสียหายได้เยอะก็ ยี่สิบสาม บาท สี่สิบ ตังค์ ส่วน target ของเราก็มองไว้ที่ ยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบ ตังค์ แล้วก็ ยี่สิบแปด บาทนะครับ อืม ถ้าเขาขึ้นไปได้ก็มีสิทธิ์กลับตัว อาจจะแบ่งขายออกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย รอ run trend ก็ได้นะครับ อืม เนาะ เพราะว่าถ้าเขาขึ้นไป ยี่สิบแปด บาทนี่เราก็มองเขามีโอกาสกลับตัวแล้ว เพราะว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นี่จะไหลลงมา support เพราะฉะนั้น ได้นี่คุ้มนะครับ โอกาสที่จะได้เนี่ยมากกว่าโอกาสที่เสียแน่นอนนะครับผม นะสำหรับ BJC นะครับ ตัวต่อไป SCC โอ้โห ตัวนี้ เอาจริงๆ ตัวนี้หนักนะ ตัวนี้นะ อ่า SCC ผมก็เข้ามาทำกราฟไปแล้วนะครับ ก็คือ sideway down เหมือนกันนะ ผมก็แบ่งแบ่งเป็นสองโซนใหญ่ๆ ก็คือโซนหนึ่งกับโซนสองนะครับ ตอนนี้เนี่ย SCC เนี่ยนะครับ เข้ามาอยู่ตรงเส้น trend line กรอบล่างของโซนหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเขาหลุดลงมานะ โอ้ เขาก็จะลงมาอยู่ในโซนศูนย์ <laughs> อ่า อ่า ซึ่งเขาเคยลงมาอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยรอบนี้ เนี่ยดูตรงเมาส์ผมนะ ก็ภาวนาว่ารอบนี้ก็อย่าลงมาเลยนะครับผม นะ คือ RSI เนี่ยทำ Divergence เบาๆนะครับ เพราะว่า High ของเขาเนี่ยไอราคาของเขานี่ย่อลงมา High มันย่อลงมา แต่ RSI ยก Low นะครับ อืม Bullish Divergence เบาๆ เอ็ม เอ ซี ดี อุตส่าห์ตัดเส้น Signal แล้วนะครับผม นะ แต่อาทิตย์ที่แล้วที่เจอกดลงมาต่อนะครับผม เขาก็เลยเหมือนจะตัดลงซะอย่างนั้นนะครับ อ่ะ ก็ มองว่า เส้น trend line กรอบล่าง ของโซนหนึ่งเนี่ยเนี่ย น่าจะเอาอยู่นะครับผมแล้วก็เด้งขึ้นไปวัดแนวต้านแถวๆสองร้อยเจ็ดสิบแปดเนาะให้ได้ นะครับ ส่วนคนที่อยากเล่นสั้น นะ ส่วนคนที่อยากเล่นสั้นนะครับผม สำหรับตัวนี้นะ ก็ ถ้าเข้าราคานี้นะครับผมก็ตัดขาดทุนในแถวสองร้อยหกสิบเนาะ ส่วน จุด Take Profit ก็สองร้อยเจ็ดสิบแปด อ่า ก็ เล่นได้ RSI ยกโลแล้วเนี่ยเออ นะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดเส้น Signal อาทิตย์หน้า Sentiment ดีๆก็อาจจะขึ้นไปเห็นก็ได้สองร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ อืมก็พื้นที่เสียหายเนี่ยน้อยกว่าพื้นที่ทำกำไรนะครับผม ก็ ไม่ได้น่าเกลียดถ้าชอบจริงๆนะถ้าชอบจริงๆนะ นะครับผม แต่เขาก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับต้องเรียนอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้นะเพราะว่าเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้านี่กด เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยกดนะครับผม sideway down แบ่งออกมาสามโซนก็อยู่โซนหนึ่งเนาะเดี๋ยวเหมือนจะลงมาทำโซน โซนล่างโซนศูนย์นี้ซะด้วยนะครับ SCC เนาะอ่ะแต่ถ้าเกิดอยากเล่นสั้นก็อย่างที่ไอเดียที่ผมแชร์ไปเมื่อสักครู่นั่นแหละนะครับ ตัวต่อไป ITC อืม ITC นะครับผม ตัวนี้ต่างจากสองตัวก่อนหน้า ตัวนี้คือ Sideway Up นะครับ เห็นไหมเขายกโลเนี่ย ยกโล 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 เห็นไหม อ่า คือมันต่าง ต่างจากคราวที่แล้วนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะครับผม นะ คือบริบทของเขาเนี่ย เห็นแล้วแหละว่าเขากำลัง sideway up นะครับ อืม ก็คือ ดูดี แต่ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะ เพราะ เพราะว่าเห็นไหม เส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ก็กด เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็กดนะครับผม ถ้าเขาอยาก เป็นขาขึ้นเต็มตัวก็คือต้องขึ้นไปยืนในแถว ยี่สิบสองบาทสิบตังค์เนาะ จะยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ นะ สำหรับ ITC นะครับ ส่วนคนที่อยากเล่นสั้นนะครับ เอาตรงนี้เลย นะครับ อืม สิบแปดบาท สี่สิบตังค์นะครับผม นะ จุดตัดขาดทุนนะครับถ้าเข้าตรงนี้เลยนะ แล้วแนวต้านก็แรกก็คือยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบตังค์แล้วก็ยี่สิบสองบาทสิบตังค์ขึ้นมาโซนนี้กรอบนี้ เจอแรงขายแน่ๆเพราะว่าเขาขึ้นมาหลายครั้งแล้วก็ไม่เคยรอดสักทีนะครับ สำหรับ ITC เนาะ ITC ก็มีแรงส่งอยู่นะครับ เนี่ย RSI เนี่ยเพิ่งผ่านโซน oversold มา เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเพิ่งตัดเส้นสัญญาณนะครับอืม นะ ก็เราขยับจุดตัดขาดทุนขึ้นมาเนี่ยสิบแปดบาทสี่สิบตังค์นะครับผมเนาะ ส่วน target ก็อยู่แถวๆยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบตังค์แล้วก็ยี่สิบสองบาทสิบตังค์นะครับอืม ก็เขาก็จะยก การ sideway up ของเขาเนี่ยจากโซนหนึ่งขึ้นมาอยู่โซนสองนะครับผม ก็สวยเลยนะครับ สำหรับ อ่า ITC นะครับอืม นะก็ยังคง มีรันเวย์ sideway up อยู่นะครับก็ประมาณนี้เนาะ ตัวต่อไป THCOM อ่า อ่าเดี๋ยวถอยออกมาถอยกราฟออกมา อ่า THCOM นะครับ คือต้องบอกว่าเสียวนะครับผมเสียว เสียวอยู่นะ THCOM นะ เออ อ่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยบริบทของเขามันก็เหมือนจะ sideway up นั่นแหละนะครับผมอืม แต่ว่า sideway up ของเขาเนี่ยแบ่งออกมาเป็นสามระดับนะครับผม หนึ่งโซนหนึ่งโซนสองโซนสามโซนปัจจุบันนี้คือเขาอยู่โซนหนึ่งนะครับผม นะ แล้วก็โดนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยกับเจ็ดสิบห้านี่กดอยู่นะครับ อืม เรื่องของเรื่องนะครับผม นะ สิ่งที่ไทยคมควรจะทำนะครับผมก็คือ อย่าหลุด สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบตังค์ ถ้าหลุด เจ็ดสิบเอ็ดบาท เจ็ดสิบตังค์นะครับผม ผมมองว่า ไม่น่าโอเคอ่ะ คือเขาจะหลุด รันเวย์ที่เป็น sideway up อ่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดหลุดลงมาแล้วไม่ไอแล้ว สิบ บาท หกสิบ ตังค์เนี่ย เส้นตรงนี้เนี่ย แนวรับตรงนี้เนี่ย เอาไม่อยู่นะ ไทยคมเละนะครับ ระยะสั้นเนี่ยเละนะ เออ นะครับผม แต่ผมได้ยินข่าว แว่วๆมาแบบเหมือนจะมีการปล่อย ปล่อย ปล่อยดาวเทียมอีกหรือเปล่านี่แหละ ถ้าผม ถ้าผมฟังไม่ผิดนะ อืม ผมก็ฟังมามันผ่านอยู่ สำหรับไทยคม คือก็ต้องบอกว่านี่คือจุดวัดใจแล้วนะครับ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบตังค์ ต้องรับให้อยู่สถานเดียวนะครับ แล้วก็ยกขึ้นไปแถวๆ สิบสามบาทแปดสิบตังค์นะครับ แนวต้านแรกเนาะ ขึ้นไปอยู่ในโซนที่สองให้มันได้ซะก่อน สเต็ปแรก อืม ย้ำนะ อย่าหลุด สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบตังค์นะครับผม แล้วก็ขึ้นไป สิบสามบาทแปดสิบตังค์ก่อน ถึงจะประคองตัวได้สำหรับไทยคม แต่ถ้าเกิดเขาหลุด สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบตังค์นะครับผม หลุดลงมา แล้ว สิบบาทหกสิบตังค์เอาไม่อยู่ก็คือ โอ้โห ต้องบอกว่า น่าจะมาเจอกันอีกทีนึงก็แถวๆ แปดบาทสิบตังค์นะครับเพื่อนๆ แปดบาทสิบตังค์อ่ะ แถวๆเนี้ย อืม นะ เพราะฉะนั้นนะครับผม คนเล่นสั้นนะครับ ถ้าเข้าตรงนี้นะครับผม จุดตัดขาดทุน สิบเอ็ดบาท เจ็ดสิบตังค์ แล้วก็จุด take profit ก็ สิบสามบาทแปดสิบตังค์ กรอบนี้เลย เล่นสั้นๆนะ เนี่ย เพราะเขากำลัง sideway ออกมาเนี่ย sideway ออกข้างมาเนี่ย กรอบนี้เนี่ย เล่นในกรอบนี้นะ เออ เออ เล่นแบบสั้นๆนะครับ แต่รอบนี้ก็ขึ้นไป สิบสามบาทแปดสิบตังค์ก็ขึ้นไปยืนให้มันได้เถอะนะครับ จะได้ยกตัวขึ้นไปอยู่ในโซนที่สองสักทีเนาะ อยู่โซนแรกนี้มันเสียวๆยังไงไม่รู้นะครับ สำหรับไทยคมเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ มาแชร์ไอเดีย ตัวต่อไป บี แปด อ่าคราวที่แล้วผมก็ทำให้เห็นว่าเออ sideway up เนี่ยกรอบมันเป็นยังไงนะครับ sideway down ลงมาเนี่ยมันเป็นยังไง อ่ะจังหวะที่เขา sideway down ลงมาเนี่ย <coughs> เราก็สามารถที่จะมาแกะ detail ข้างในมันได้ นะครับ เนาะ คราวที่แล้วนะครับผม ผมมองว่าเขาทำ small x wave แบบ double ก่อนหน้าเป็น zigzag แล้วก็มา ตบ pattern ที่สองเป็น correction flat นะครับ แล้วผมก็มองว่าเฮ้ยเขาน่าจะทำเป็น impulse wave นะ เนี่ยคลื่นสองเนี่ย A B C จบแล้วนะ เฮ้ยมันต้องไปคลื่นสามนะ ที่ไหนได้ครับ sideway ออกข้างเนาะแล้วก็ ลงมาทำ low แถวแถว ยี่สิบเจ็ดบาท แสดงว่า เขายังไม่จบ แล้วเขาก็หลุดเส้น เนี่ยเส้น trend line สีดำที่ตีอัดขึ้นไปเนี่ยนะลงมา อาลบออก เพราะฉะนั้นนะครับ เขาน่าจะเป็น small x wave แบบ ไม่ใช่ double แล้วนะครับผม เป็น triple แล้วตัวนี้ผมก็แทงเลยว่าต้องเป็น อ่า ต้องเป็น triangle อ่า ต้องเป็น triangle นะครับ อืม ถ้า ตรงนี้แถวๆยี่สิบเจ็ดบาทเนี่ยรับอยู่ ก็มีโอกาสนะครับผมที่เขาจะทำ descending นะครับ หรือถ้าเขายกตัวขึ้นไปนะครับผม ราคามันบีบอัดบีบอัดขึ้นไปแต่ไม่ผ่านแนวต้านเนี่ยก็อาจจะเป็น ascending นะครับ ซึ่งเราก็ยังยังไม่เห็น pattern นั้นที่เขาก่อขึ้นมา แต่ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ RSI เนี่ยนะครับผม ยังคงทำ bullish divergence อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตาม pattern ต่อ pattern สุดท้ายของเขานะครับผม ก็คือ triangle เขาอาจจะทำ ascending triangle symmetrical triangle หรือ descending triangle ก็ตามนะครับผม นะ แต่ทั้งหมดนี้ต้องอยู่ในสภาวะ bullish นะครับผม อืม เดี๋ยวต้องตามมันอีกทีหนึ่ง ต้องตามต้องตามนะ BE8 นะ อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับผม อืม คือถ้าเข้าไปตอนนี้เนี่ย คือเรายังยัง เอาง่ายๆก็คือมันมันคงยังไม่ไปตอนนี้หรอก เพราะว่า pattern มันยังไม่จบ นะครับ แต่ถ้าจะเล่นกรอบ sideway ก็กรอบนี้ กรอบ อ่า นะครับ ก็ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ เป็น bottom นะครับ แล้วก็ สามสิบสี่บาทห้าสิบตังค์นะครับผม ก็เป็น top ก็เล่น sideway อยู่ตรงนี้ก็ได้สำหรับคนเล่นสั้น นะ อืม ถ้าเข้าตรงนี้นะครับผมก็มาตัดขาดทุนในแถวยี่สิบแปดบาทหกสิบตังค์ยี่สิบเจ็ดบาท นะครับผมแล้วก็ไป take profit แถวสามสิบสี่บาทห้าสิบตังค์ถ้าคนเล่นสั้นนะ ก็ตรงนี้ก็ได้นะครับ อืม แต่ถ้าเป็นผมนะ RSI เนี่ยทำ bullish Divergence แล้ว แต่ pattern มันยังไม่จบนะครับผม นะก่อนหน้านี้เรามอง small x wave แบบ double แต่ตอนนี้มันเป็น small x wave แบบ triple แล้วแหละนะครับผมนะ pattern สุดท้ายเนี่ยต้องเป็น triangle นะครับผม ก็ ที่เราแทงไว้นะ ก็คือมันยังไม่จบนะครับผม เราก็ต้องเฝ้ากันต่อไปนะครับสำหรับ BE8 เนาะแต่สำหรับคนเล่นสั้นก็ผมก็แชร์ไอเดียอย่างที่ แชร์ไอเดียไปก่อนหน้าแล้วนะครับผมมาเล่นตามกรอบก็ได้ นะ สำหรับ BE8 ก็ประมาณนี้ โอเค ห้าตัวจบครับ สิ่งที่ผมกำลังนำเสนอแล้วก็พูดคุย อยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น ห้าตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมอัปเดตต่อนะครับผมสำหรับหุ้นห้าตัวนี้ก็ขอกันเข้ามาได้นะครับ ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงบอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสุดท้ายที่สุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้กันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับ